อ่ะก็ กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ทางช่อง YouTube ป้ายคนทำมาหากินวันนี้ก็พามาดูรถเกี่ยวอีก เช่นเคยตามเคยพี่น้อง อ่ะมาดูครับผมรถคันแดงๆรถเกี่ยวคันแดงๆครับ อ่ะไม่ว่าจะ สวยไม่สวย ผมก็ถ่ายนะครับไม่สวยผมก็ถ่ายครับพี่น้อง กลัวไม่มีคลิปลงเนาะ เอา เดี๋ยวรอชมครับ ว่าจะชิ่ง ซิ่งโหดขนาดไหน นะครับนี่ครับ เกี่ยวนานี้ เมื่อวาน รถเขามีสองคันพี่น้อง รถมีสองคัน แต่เมื่อวานเขายังเกี่ยวไม่เสร็จนะครับเขาไม่รู้เหมือนกันว่ารถเสียหรือเปล่านะครับ เกี่ยวแถวนี้นะครับ ข่าวนาอยู่ นาผู้ใหญ่บ้านครับ เดี๋ยวรอชมครับผม เอามาดูพี่น้อง คล่องตัวขนาดไหนมาดูครับผม เก่าๆคล่องตัวไหมมาดูกันครับผมรับชมคลิปนี้ เออมาดูครับผม อ่าสุดจัดขนาดไหน พุ่มสองตันปากเกี่ยวสองเมตร เออ เข้าไหลดีเลยครับผม โอ้สุดจัดนะครับผม เทอร์โบลั่นทุ่ง เอา เออ ข้าวนี่ไหลดีมากเลยพี่น้อง สุดจัดคล่องตัว นาเกี่ยวนาผู้ใหญ่บ้านเนาะ รถ ช่วงนี้ก็เอ่อเริ่มจะเริ่มเกี่ยวข้าวเยอะมากครับรถเกี่ยวเนี่ย รถเกี่ยวเนี่ยเห็นไหม วิ่งไปอีกคันหนึ่งครับ นี่ครับ วิ่งไปทางเอ่อ บ้านหนองบัวครับพี่น้อง หนองบัว <coughs> อำเภอสีขอเรานี่แหละครับ จังหวัดสุรินทร์ เอา มาดูอีกรอบ รถคันนี้นี่ไม่ต่ำกว่าสิบกว่าปีครับรถคันนี้ ดูจาก ทรงดูจากการ เก่าซิ่งของเขา เอ้าก็ยังซิ่งอยู่นะพี่น้องเลย เออ เทอร์โบลั่นทุ่งนะครับผม เมื่อกี้ เกี่ยวไม้ไผ่ไปเลยครับผมเมื่อกี้เนี่ยโหดจริงไหม <laughs> โหดมากเลยครับคนนี้ เอา เริ่มคล่องตัวครับ เกี่ยวประมาณ ประมาณหกเจ็ดไร่ครับ อยู่นี่ รอบรอบหมดเลยครับ เอายังคล่องตัว ยังคล่องตัวอยู่ เก่าๆยังว่าคล่องตัว สุดจัดเลย พี่น้อง เอา ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ช่องป้ายคนทำมาหากินด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม จบคลิปนี้ต่อครับ ลมแรงครับลมแรงหน่อยนะวันนี้อาจจะมีเสียง ลม สักหน่อยครับพี่น้องครับ เอา เอาละครับดูต่อครับผมดูต่อ ชมคลิปต่อครับ เอา เก่าๆคล่องตัวมากเลยครับ เออเครื่องยนต์นี่แปลกๆนะคันนี้ ดังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ปกติบางคันนี่จะดังแรงมากนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเทอร์โบเออ ยังลั่นอยู่นะพี่น้อง เทอร์โบเดี่ยว เทอร์โบไม่คู่นะครับเทอร์โบเดี่ยวครับพี่น้อง เอ๊ะ คล่องตัวอยู่นะพี่น้องอย่าว่าเก่าๆไม่คล่องตัวนะครับ คันเก่าคันใหม่ผมถ่ายหมดครับพี่น้องครับ เพื่อให้พี่น้องได้ ชมกันเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมครับ ชมกันไปครับดีกว่าไม่มีคลิปให้พี่น้อง ชมนะครับผม ครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมครับ วันนี้ได้หมามาด้วยครับ เพื่อหาหนูครับเพื่อไล่หนูช่วยผมเนาะ เอารอบสุดท้ายครับผม ปิดคลิปแล้วครับผม คลิปนี้ คนขับนี่น่าจะ ชำนาญพอสมควรนะ ดูจากทรงครับ คันเก่าๆนี่ปกติจะ แค้นบ่อยครับแค้นบ่อย เอาก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับอ่า ตัดกลางพี่น้อง เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม